เอออย่างนี้เหรอ เจ็บจริงนะเนี่ย วารันตีศูนย์แท้ให้อีก หนึ่ง ปี คนที่เขากำลังมองหากระบะเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ สี่ ประตูเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถครอบครัว วันนี้ก็เลยจะแนะนำคันนี้เลยค่ะ เจ้า Toyota Hilux Vigo Champ D-cab สองจุดห้า E Preruner ของเรานะคะ ปี สองพันสิบห้า นั่นเองค่ะ หน้าของเขานะคะ มากับขอบโครเมียมของเราเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนจ๋า และที่สำคัญนะคะ สัญลักษณ์ของเขานั้น โลโก้ของเขาคือ Toyota นั่นเองนะ ที่สำคัญนะคะ เขามีไฟตัดหมอกให้เราอีกด้วย เขามาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะคะนะ และที่สำคัญนั่นเอง เราไปดูกันเลย ตรงนี้เลยค่ะสำหรับการเดินทางไกลนะคะ เขาจะมีช่องระบายอากาศให้เขานั่นเองค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของเขา สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองค่ะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลเนาะขอบไฟเลี้ยวด้านข้างของเขานั้นเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วสัญลักษณ์ของเขา Hilux Vigo นั่นเองเดิมๆเลยทีเดียวนะคะ และเรามาดูกันที่ที่เปิดนะคะ ที่เปิดของรถของเขาก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ มาดูด้านหลังของเราเลยนะคะ ไฟด้านข้างของเรานั้นคะไฟเบรกไฟเลี้ยวยังโอเคปกติเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะโลโก้โตโยต้าของเขายังเดิมๆและสวยมากเลย และยังที่สำคัญนะคะ ยังมีไฟด้านหลังให้อีกด้วยคันชนใหม่มากเลยทีเดียวเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานแท้เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนจ๋าโลโก้ยังครบอะไรครบทุกอย่างนะ ดูรอบๆกันเลยทีเดียวนะคะเจ้าตัว Hilux Vigo Champ ของเรานอกจากจะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ พวงมาลัยของเขานั้นก็สะดวกสบายต่อการขับเคลื่อนที่เช่นกันเพราะอะไรรู้ปะเป็น multifunction นั่นเองค่ะ นี่ปุ่มของเขาด้านซ้ายมือเขาก็จะลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ กดลงมีโหมดให้เราเลือกนะคะ ทุกคนค่ะไมค์ของเขาเป็นไมค์แท้ๆเลยนะคะ นี่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เป็นถือว่าเป็นไมค์ที่น้อยมากเลยนะคะสำหรับการใช้งานของเขาตรงกลางของเขานะคะ เป็นหนังหุ้มนะคะ ทุกคนค่ะนี่เกียร์ของเขานะคะ ปรับระดับได้เลยนะคะ ทุกคน และที่สำคัญนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำสองช่องค่ะ และช่องใส่เหรียญตรงนี้นะคะ และที่สำคัญมีช่องตรงนี้ด้วยนะคะสองช่องเลย ใส่เหรียญตรงนี้นะ คอนโซลหน้าของเราก็ถือว่าอันนี้เป็นเขาแต่งมาเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนกันรอยขรุขระนะคะ ทุกคนค่ะดูสิเนี่ยเขาไม่จะเขาไม่เป็นผิวเรียบนะ คือเขาทำมาเป็นผิวขรุขระเพราะว่ากันรอยกันขีดกันข่วนนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่ เอฟ เอ็ม เล่นได้นะคะ ทุกคนค่ะมีช่องเสียบสายนะนี่สองช่องเลย เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ยู เอส บี นั่นเองค่ะแอร์ของเขานั้นยังเป็นแบบ manual อยู่นะคะ เราก็ใช้มือปรับเอานะ ทั้งด้านข้างเหมือนเหมือนกันค่ะอันนี้ขึ้นลงได้เห็นไหมนี่ก็ดีนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคันนี้ที่ใครสนใจอยู่นะคะ รีบโทรหาเราเลยนะคะ นี่แล้วที่ช่องใส่สัมภาระเขาค่อนข้างกว้างมากเลยนะทุกคนครึ่งมือของเราเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่เป็นครึ่งมือเลยนะ ใส่ของได้เยอะอยู่นะ อันนี้เหมือนเขาแต่งเป็นลายหนังนะทุกคนที่จริงมันไม่ใช่หนังนะ มันเป็นพลาสติกลายหนังนะทุกคนค่ะ เพื่อความหรูหรานั่นเองนะ อ่า และเบาะของเขาดูกันชัดๆเลย นิ่มมาก เป็นเบาะผ้านะคะ มีความนิ่ม นั่งสบายนะคะ ทุกคน นี่แล้วเขาเสริมมาให้ มันเป็นรอย
ฟองน้ำเหรอ
ฟองน้ำนะ เป็นฟองน้ำใช่ เป็นฟองน้ำและที่สำคัญเขายัง เขาแต่งมาให้ด้วยแบบที่มันเป็นรูๆนี่มันไม่ได้ขาดนะทุกคนค่ะ มันคือรูระบายอากาศนั่นเองนะทุกคนค่ะ นี่ นะ สีดำนะคะ ทุกคน สีดำสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เขามีที่จับให้เราด้วยนะคะ ทั้งสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้านเลยค่ะทุกคน ด้านหลังสอง ด้านหน้าอีกสองด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ นะ สุดยอดมากเลยค่ะ กับเจ้ากระบะคันนี้เลยนะคะ ที่ใครกำลังมองหาอยู่นะ อ่า เราไปดูห้องโดยสารกันเลยสำหรับห้องผู้โดยสารของเรานะคะ นี่ ด้านหลังนั่งสบายนะคะ เพราะว่ามีที่พักพิงข้าง เอ่อหัวของเราด้วยนะคะ ทุกคนนะ มีสามก้านเลยทีเดียวค่ะ นี่ สุดยอดมากเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ทุกคนค่ะ แอร์ก็ทั่วถึงนะ เพราะว่าแอร์จะอยู่ระหว่างกลางสามารถปรับได้นะคะ ทุกคน นะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็โอเค ถือว่ากว้างขวางนะคะ ตรงนี้เขาแต่งมาเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่เลยนะคะ ทุกคน นะ ช่องด้านข้างก็เช่นกันค่ะ นี่ที่ใส่แก้วน้ำตรงนี้เป็นบุผ้าอีกด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเขาใส่ใจมากเลยนะคะ detail นี้ แต่งมาด้วยโครเมียมเป็นแบบพลาสติกนะคะ สีเทาเนาะ ค่ะ นอกจากนั้นเขายังมี book service ให้เราอีกด้วยนะคะ มา คันนี้ของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นของเรานะคะ อยู่ที่ เก้าพัน บาทค่ะ จากฟรีดาวน์แล้วนะคะ เรามี warranty ศูนย์แท้ให้อีก หนึ่ง ปี ไปทั่วทิศทั่วแดนจะไปไหนก็ไปเลยครับ ไปสามารถเช็คได้เลยครับ ที่ศูนย์โตโยต้าคันนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานถึง หนึ่ง ปี และที่สำคัญนั้น เรายังมีน้ำมันเต็มถังให้คุณอีกด้วย พร้อมกล้องติดหน้ารถยนต์ให้อีกนะคะ รีบโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด หก หนึ่ง ห้า สาม หก ค่ะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ อยากให้รีวิวรถคันไหน ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างให้กับเราเลยนะคะ หากวันนี้ขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย